ผู้ที่เกิดปีมะโรงหรือที่เรียกว่าปีมังกรมักมีลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพที่โดดเด่นหลายประการ โดยรวมแล้วมักเป็นคนที่มีพลังความมั่นใจ และเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำมีความทะเยอทะยานสูงไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ และรักในศักดิ์ศรีของตนเองมาก ลักษณะเด่นโดยรวมของคนปีมะโรง ความเป็นผู้นำ คนปีมะโรงมักมีบุคลิกที่ดูองอาจ มาดมั่นน่าเชื่อถือ และมีความกระตือรือร้นสูงมีวาสนาดี และมักได้รับความเคารพนับถือจากผู้อื่น ความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมาก บางครั้งอาจจะถึงขั้นหยิ่งในศักดิ์ศรี เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ และมีความทะนงตนทะเยอทะยานและไม่ยอมแพ้ มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานสูง ไม่กลัวความท้าทาย และพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อบรรลุเป้าหมาย เกลียดความพ่ายแพ้พูดตรงไปตรงมา มักเป็นคนพูดจาเยือกเย็นและน่าเชื่อถือ แต่บางครั้งก็ใจร้อนหุนหัน และอาจจะก้าวร้าวเมื่อโกรธกระตือรือร้นและคล่องแคล่ว มีพลังงานในตัวสูง มีความกระฉับกระเฉง และกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆใจกว้าง และชอบช่วยเหลือ มักเป็นคนใจกว้าง และชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่บางครั้งอาจจะเดือดร้อนหรือเหน็ดเหนื่อยจากการอาสาช่วยเหลือคนอื่น รักอิสระ และชอบการผจญภัย มีจิตใจที่รักอิสระ ชอบการท่องเที่ยวและการผจญภัยพิถีพิถันเรื่องการเงิน มักเป็นคนที่มีเกียรติฐานะความเป็นอยู่ดีเมื่ออายุมากขึ้น และพิถีพิถันในการบริหารจัดการการเงิน ข้อควรระวังแม้จะมีลักษณะเด่นที่ดีหลายอย่าง แต่คนปีมะโรงก็มีข้อควรระวังบางประการ เช่น อาจจะใจร้อน เจ้าอารมณ์โกรธง่ายหายเร็ว และบางครั้งอาจจะอวดศักดาวางอำนาจกับผู้อื่นได้ นอกจากนี้ยังอาจเก็บความอิจฉาริษยาไว้ในใจนาน และบางครั้งอาจตกอยู่ในสภาวะสิ้นหวัง หมดหวังได้ง่ายเสริมดวงสำหรับคนปีมะโรง ตามความเชื่อทางโหราศาสตร์การทำบุญไถ่ชีวิต โคกระบือ หรือปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า จะช่วยเสริมให้ชีวิตสงบสุข และเจริญก้าวหน้า รวมถึงการถวายสังฆทานยาจะช่วยเสริมสุขภาพให้แข็งแรง ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ที่เกิดปีมะโรงมักมีบุคลิกโดดเด่น และมีพลังในตัวเองสูง ซึ่งส่งผลต่อด้านการเงิน การงานสุขภาพ และความรัก ดังนี้ครับ การเงินคนปีมะโรง ส่วนใหญ่มักมีความสามารถในการสร้างฐานะ และมักจะมีโชคลาภทางการเงิน เนื่องจากเป็นคนทะเยอทะยาน และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน จึงมักประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้ มีแนวโน้มที่จะมีฐานะมั่นคงเมื่ออายุมากขึ้น อย่างไรก็ตามด้วยความที่ใจกว้างและรักศักดิ์ศรี อาจมีการใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ หรือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งอาจทำให้ต้องวางแผนการเงินให้ดี การงาน ผู้ที่เกิดปีมะโรงมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มีความมั่นใจสูง และกล้าคิดกล้าทำ จึงมักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ต้องใช้ภาวะผู้นำ การตัดสินใจ หรือความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว มีความท้าทาย และมีโอกาสก้าวหน้า เช่น ผู้บริหารนักธุรกิจ นักการเมืองหรืออาชีพที่ต้องใช้ไหวพริบและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หากได้ทำในสิ่งที่รัก และถนัดมักจะทุ่มเท และประสบความสำเร็จอย่างสูง สุขภาพ โดยทั่วไปแล้ว คนปีมะโรงมักมีสุขภาพแข็งแรง และมีพลังงานในตัวสูง แต่ด้วยความที่เป็นคนใจร้อนหุนหันพลันแล่น และมีความเครียดจากการทำงานสูง อาจต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินอาหาร หรือความดันโลหิต นอกจากนี้การโหมงานหนักเกินไปโดยไม่พักผ่อนให้เพียงพอ ก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ ได้ควรใส่ใจเรื่องการพักผ่อน และการผ่อนคลายความเครียด ความรักในเรื่องความรักคนปีมะโรง มักเป็นคนโรแมนติก และทุ่มเท ให้กับความรัก พวกเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงและจริงจัง แต่ด้วยความที่รักอิสระ และมีความมั่นใจในตัวเองสูง บางครั้งอาจจะดูเหมือนเป็นคนเย็นชาหรือเข้าถึงยาก แต่เมื่อได้รักใครแล้ว ก็จะรักจริงและซื่อสัตย์ คู่ครองที่เหมาะสมมักเป็นคนที่เข้าใจความเป็นผู้นำของพวกเขา และสามารถประคับประคองกันไปได้เลข เลขนำโชคสำหรับเลขเสี่ยงโชค หรือเลขนำโชคของคนปีมะโรง มักจะเกี่ยวข้องกับเลข หนึ่งหก หกสิบเอ็ด สิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด และ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นเลขที่สะท้อนถึงความเป็นผู้นำ ความก้าวหน้า และความสำเร็จ อย่างไรก็ตามการเสี่ยงโชค ควรพิจารณาด้วยวิจารณญาณ เพราะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าฟังคลิปนี้จบแล้ว หากเห็นว่ามีความตรงกับชีวิตของคุณ และคุณอยากให้ชีวิตราบรื่น อยากมีโชค มีลาภ มีบุญ มีวาสนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบพระคุณ